คนขึ้นเลิศมาก เอาสิ อยู่ที่ห้องนี้ มาดูกันว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน มีเครื่องดนตรีอยู่ด้านหลัง กำลังเซตเครื่อง จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ในวันอะไร ทุกคนต้องมารอตามชม คนเตรียมซ้อมกันอยู่ เรานั้นก็กินก่อน มาดูว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้าง ทำไมถึงต้องมาที่ห้องนี้ จะเกิดกิจกรรมอะไรขึ้น
เอาท่อนแรก
ตอนนี้กำลังอัดเสียง ต้องใส่หูฟังใช่ไหม
ฮะ
คนร้องต้องใส่หูฟัง
แต่ว่าตอนนี้ร้อง
ก็ระหว่างที่ มันจะต้องใช้เสียงนั้น การใช้เสียงก็เหมือนการออกกำลังกาย ต้องมีการยืดเสียง แต่เราต้องวอร์มก่อน อย่างเช่น สระทั้ง5สระ R R A E I O U R E U A U อย่างเงี้ยต้องมาครบมามีมูเมโมมามีมูเมโมมามีมูเมโม เดี๋ยวไปดูกันว่า คนที่อัดก่อนเป็นไง ใส่สายสั้นแท้
ได้เหรอ
โลโลไม่เห็นได้ยินเสียงเลย โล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 ไม่ได้ยินอ่ะต้องอัดเสร็จเหรอ
ไม่ได้ยินเหรอ
เอาไว้แค่นี้เหรอ
เนี่ยปรับเอาเดี๋ยวบัสเอาหมุนนี่หมุนตรงนี้เลย
โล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 
สาย มันได้นี่เนี่ยสายยาวอยู่วอร์มเสียงไหมวอร์มเสียงยัง
วอร์มมาแล้ว
พอไปยังแต่เดี๋ยว
วอร์มมาแล้ววอร์มมาแล้ว He miss me all the time ไม่บอกไง
ไปของบ้านใช่ไหม
จบแล้วท่อนแรกจ้า เดี๋ยวท่อนต่อไป
พี่เปิดตั้งแต่มาหูฟังเลย เดี๋ยวพี่จะมีมอนิเตอร์
เอาเสียงอันนี้ดังกว่าอีกเลยนะเนี่ยเสียง เนี้ย เสียงนี้ต้องดังๆเอามาดูวิธีการที่เราจะต้องทำกัน เราจะมาอัดเสียงเป็น ท่อนๆ ปกติเดี๋ยวนี้เขาก็อัดเป็นท่อนๆกันเหรอ
เอาเป็นท่อนๆง่ายกว่าตัดต่อง่ายกว่า
ง่ายกว่าเหรอ อ๋อสมัยก่อนคืออัดแบบทั้งเพลงทีเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ทั้งเพลง
อ๋อนี่คือแบบสมัย ใหม่
I can feel because of you My sugar daddy.
อาจจะหลายรอบหน่อยนะเพราะว่าไม่เคยอัดคอรัสเลย My sugar dad ได้หรือเปล่า โอ้คนเปิดรถมาก
แต่ว่าลูกคอตรงที่นั้นไม่ตรงเลย ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรมันแค่เอาให้ฟังแต่ต้องฟังของจริงนี่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายจริงๆไม่ใช่คนใจเปล่า
นิดเดียว
ไม่ได้ดิโอ
ถึงแม้ว่าปลาจะแก่ แต่แบบนี้น่ารักจะตาย ปลาจะแก่ ไม่ได้ แต่แบบนี้น่ารักจะตาย
ป่าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจังสั่งที่หรือชอบยากเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าจะง่าย
แต่ผมขอซ้อม ฮ่า ฮ่า
ไม่บอกหรอกว่าเพลงอะไร โอมากาเสะเชฟโลแชมดินเชฟดาวนันซี่จัดให้เลยสิ่งที่ ตอนนี้ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะเพิ่ง
ถึงแม้ว่าฟ้าจะแก่
ได้ครึ่งเพลงเพราะว่าเพลงนี้นี่มันอัดค่อนข้างเยอะมากเลยเพลงนี้ใช้ทำอะไรไม่บอกเป็นความลับรอติดตามชม
เอาน้าสองน้าเลย
มาสองนะ
มันจะมีน้าน้าน้าดีน้าน้าน้าดี ถึง daddy สองเลย
นานา daddy ooh no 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 no
เสียงเป็นไร
เด็กมันเล่นเร็วไงมันก็เลยต้องบีบเรา
เสียง เอาดีๆมันยังไม่จบ
ต้องเลือกโน้ตทีละคำ ลองพี่ตูนแบบ